สวัสดีชาวธนูค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะ คุณได้ไพ่แปดเหรียญกลับหัว เขาได้หกถ้วย วันนี้นะคะ เรื่องของการงานการเงินอาจจะมีปัญหาติดขัดให้ต้องแก้ไขนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นไปได้ว่าเมื่อไปโฟกัสที่เรื่องงานเรื่องเงินแล้วเนี่ย อาจจะมีเวลาให้กับแฟนน้อยนะคะ หรือว่าไม่มีเวลาให้เลยก็ได้ ความสัมพันธ์มันก็เลยจะไม่ได้คืบหน้าเท่าไหร่นะคะ ในส่วนของคุณ แต่ว่าแฟนคุณนะเขาได้ไพ่ดี เขาได้หกถ้วย วันนี้จะมีข่าวดีนะคะ ทั้งเรื่องของการงานการเงินนะคะ แล้วก็เรื่องอื่นๆในชีวิตรวมถึงเรื่องความรักด้วย เอ่อสิ่งต่างๆที่เขาเคยทำในอดีตจะส่งผลดีในตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักโดยตรงก็หมายถึงว่าในมุมมองของเขาเนี่ยความสัมพันธ์นี้มีแต่เรื่องที่มันดีๆนะคะ มีแต่ความทรงจำที่ดีระหว่างคุณสองคน มีไพ่ New Love แล้วก็ It's up to you ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณนะคะ คุณเป็นฝ่ายที่จะตัดสินใจได้ว่าอยากจะมีความสุขนะคะ อยากจะแก้ไขปัญหาอะไรคุณก็ทำได้ทั้งนั้นนะ แล้วก็ New Love ก็หมายถึงการ renew ความสัมพันธ์ คู่ไหนที่มีปัญหาทะเลาะกันก่อนหน้านี้ วันนี้เป็นวันที่ดีจะเคลียร์ใจนะคะ แฟนก็จะยอมกลับมาหาเราโดยดีเลยนะคะ ได้ไพ่หกถ้วยสำหรับคนโสดสนิทมีโอกาสได้ return กับคนเก่าที่เคยคุยกันมาก่อนหรือเคยคบหากันมาก่อนนะคะ มาคราวนี้สามารถมองความรักกันได้แบบระยะยาวค่ะ